สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันสอบวันสุดท้ายของน้องพริม เป็นวันสุดท้ายที่โรงเรียนดรุณพัฒน์ค่ะ หลังจากเรียนมาเป็นเวลา ห้า ปีครึ่งนะคะ เอ้ยปห้า สี่ปีครึ่งสิ สี่ปีครึ่ง เป็นยังไงคะ
ตอนนั้น โอ้โห
วันนี้ last day
เหม็นหมึกมากค่ะชาปี้เหม็นหมึกมากค่ะ
อะไร ฮะ อ๋อ หมึกชับ หมึกไอ้ปากกาที่แม่ให้ไปอ่ะ
เหม็น
มันจะเป็นแบบ permanent ไหนดูซิ วันนี้วันสุดท้าย สอบวันสุดท้าย
ดูน้องเขียนสิคะขยี้เละเลย
อุ้ยตายแล้วทำไม น้องที่ไหนเขียนนะลูก
รุ่นน้อง รุ่นน้องค่ะ
อ๋อ คือเราชอบโรงเรียนดรุณพัฒน์มาก แม่ก็คือดีใจที่ตัดสินใจพาพิมพ์ไปเรียนโรงเรียนนี้ หนูมีความสุขไหมอยู่โรงเรียนนี้
มีค่ะ
น้องพิมพ์ได้พื้นฐานภาษาที่ดรุณพัฒน์เยอะมากดีมาก เราจะย้ายไปโรงเรียนใหม่คือเป็น Saint Stephen International School ค่ะ เป็นโรงเรียนนานาชาติ เราจะไม่ได้ย้ายไปตอนป หก แต่เราจะย้ายไปตอนป ห้า เทอมสอง เพราะว่าเนื่องจากว่าเราตัดสินใจไปนานาชาติเราก็ต้องให้พิมพ์ไปเร็วที่สุดอะเพื่อไปปรับตัวไง ปรับตัวว่าเวลาไปที่โรงเรียน
ปห้าเทอมสองปห้าเทอมหนึ่งไม่ใช่เหรอปห้าเทอมหนึ่งจบ
ป ห้าเทอมหนึ่งเนี่ยจบแล้ว ตอนนี้ป ห้าเทอมหนึ่งคือจบ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพิมพ์จะขึ้นป ห้าเทอมสองไง ก็จะไปที่ใหม่เลย
อ๋อขอชุดได้หรือยังคะ
ขอชุดได้ยัง เดี๋ยวสิดูก่อน วันนี้นะคะทำอะไรบ้าง อ่ะ วันนี้มีการสอบเล่าก่อนสอบ
วันนี้ก็ สอบใช่ทำข้อสอบได้ค่ะก็มีคนให้
ทำข้อสอบได้ไหมบอกก่อน ให้อะไรมาบ้าง
ของ
ยำยำช้างน้อยนี่คือ
ยังยังจำได้ส่งถึงไทเกอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ระลึกในการจากลานเป็นยำยำช้างน้อยเหรอ
มีทั้งสอง
น่าประทับใจมาก
นี่
เขามีแอบซ่อนจดหมายมาในยำยำด้วย
หนูก็ว่าทำไมถุงมันขาดคะปรากฏ
<laughs>
หนูก็ว่าเอ๊ะทำไมถุงมันขาดปรากฏว่า
เพื่อนส่งเขียนจดหมาย
มีจดหมายซ่อนมาเด็กๆจิ๋วจะอ่านให้ฟังนะคะ
ใครให้กันเนี่ย
สองชิ้นนี้อาจจะไม่ได้เป็นของแพงแต่เราให้ด้วยใจนะ
อ๋อ
สองชิ้นนี้เป็นแท่งไฟแท่งไฟ
ไหนอ่ะ มีแท่งไฟมาด้วยเหรอ อยู่ไหนอ่ะอยู่ในกระเป๋านักเรียนเปล่าเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ฮะ
เออใช่
อ่ะไม่เป็นไรอ่านต่อก่อน
มีแท่งไฟค่ะ อันใหญ่อันหนึ่งก็วิธีใช้คือหักก็จะเรืองแสงวงเล็บใช้ในที่มืด
อ๋อ <laughs> มีมีบอกไว้ด้วยนะ
อันเป็นเต่าเรืองแสงให้หักแท่งไฟอันเล็กจากนั้นเอาใส่ในตัวเต่าวงเล็บมีรูอยู่
จดหมายนี่มันเป็นรายละเอียดการใช้เตา
อ่านั่นคะขอให้เข้ากับเพื่อนใหม่ให้ดีนะมีความสุขกับการอยู่ในโรงเรียนใหม่นะส่วนยำยำสองถุงนี้เราก็ให้ด้วยใจนะหวังว่าเธอจะชอบนะพริมสุดท้ายขอให้ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ขอให้มีความสุขนะ
อ๋อ
จากไทเกอร์ค่ะ
ขอบคุณนะคะไทเกอร์นี่ยำยำช้างน้อย เดี๋ยวดูเสื้อสิเขาเขียนว่าอะไรบ้างโห
ชื่ออะไรคะ
ตรงนี้ขอให้โชคดีกับ อะไรโรอะไรไม่รู้
กับโรงเรียนใหม่หรือเปล่าคะ
มันเขียนไม่พอ เขียนแค่ลงแล้วก็จะหยุดไปเลย
สงสัยเขาจะ ไม่ทัน
ใครอะลูก พี่จะคิดถึงพริมนะจากพี่กรุ
พี่กุ้งกิ้ง
เอากรุงกริง แล้วก็มีคนหนึงเขียนว่า bye เฉยๆ อย่าลืมพวกเรา จี ห้า ทับสามนะ I love you I love you ลดาเหรอ รักพริมไม่อยากให้พริมลาออกเลย รักพริมมากๆนะ ขอให้ถึง ห้า ล้าน sub อ่า จากปัน รักมากๆ จะไม่มีวันลืมจากใจ ไว้มาเล่นดนตรีด้วยกันอีกนะดีโอ
เดียว
แล้วก็มีใครไม่รู้เขียนว่า love เฉยๆ ไม่มีวันลืม ใครไม่รู้นะ อ่ะขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
ตรง มีคนเขียนใต้จักรแลด้วยเหรอ
ใช่ ขอให้เจอเพื่อนที่ดีๆ แล้วก็อย่าลืมเราด้วยนะ รักจากการนะ โชคดีนะ อย่าลืมแก้ม ห้าทับอะไรเนี่ย กลมๆกันนะ
สาม
บาย คิดถึง แพร โชคดีนะจากแพร อันนี้ก็ระดาอีก ขอให้มีเพื่อนที่ดีดาดา I love you รักพิมพ์ไม่อยากให้พิมพ์ลาออกเลย รักพิมพ์มากๆนะ อ๋อ นี่คือจินนี่เขาเซ็น
ใช่
มีร้องไห้ป่ะ
ก็จินนี่ก็น้ำตาซึมหนูก็น้ำตาซึมนิดนึง
แต่ได้ข่าวว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะจินนี่มาเจอกัน
ใช่เป็นคนที่เสียใจที่สุดแต่เป็นคนที่เจอกันบ่อยๆนะคะ
ใช่ คือคนที่แบบเศร้าโศกเสียใจเนี่ย เดี๋ยวพอปิดเทอมเนี่ยนั้นเจอกัน
เจอกันบ่อยด้วย
เออใช่ อ่ะอ่ะอ่ะ
จินนี่เขียนว่ารู้สึกเสียใจที่พิมพ์จะลาออกไม่อยากให้พิมพ์ลาออกเลยอยากจะร้องไห้คิดถึงพิมพ์ตลอดชีวิตที่เหลือมันสำคัญมากๆที่ผ่านมาถ้าทำอะไรให้เธอไม่ชอบต้องขอโทษจริงๆนะเธอเป็นเพื่อนที่ดีของเขาเขารักเธอจะไม่มีวันลืมเธอขอบคุณสำหรับทุกเรื่องนะขอให้เธอมีชีวิตที่ดีในอนาคตนะลาก่อนจากจินนี่เพื่อนรักเราเคยคบกับเธอสองปีไม่อยากให้เธอลาออกเลยขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะหัวใจหัวใจหัวใจ
อืมเขียนยาวมาก
ระดาเขียนว่า I feel จุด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  sad ขอให้พิมพ์มีความสุขกับรอรอใหม่นะมีเพื่อนที่ดีเขาขอโทษสำหรับทุกเรื่องที่เขาทำให้เธอเสียใจเขารู้ว่าเธอไม่เจตนาแบบนั้นเอาเป็นว่าเขาขอโทษเธอเป็นเพื่อนที่มีน้ำใจขอให้เราทั้งสองคนลืมเรื่องทั้งหมดและมาเริ่มต้นกันใหม่ขอบคุณสำหรับความเป็นเพื่อนและทุกเรื่องนะรักนะเขาจะไม่มีวันลืมเธอเดี๋ยวปิดเทอมเขาอาจจะไปเที่ยวบวกถ่ายคลิปนะเลิฟระดา
นี่ทำไมมีแต่เพื่อนสนิท
เขาไม่อยากให้พิมพ์
<laughs> เพื่อนที่เดี๋ยวจะเจอกันเขียนเนี่ยฮะ
ไป เพื่อที่อยากเพื่อไม่อยากให้พิมพ์ไปเลยอยากให้พิมพ์อยู่ต่อแพรหัวใจหัวใจ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ แล้วคุณครูล่ะไปล่ำลาคุณครูหรือเปล่า
ก็ใครเจอก็สวัสดีแต่ก็ไม่ไม่ค่อยได้ไม่ได้แบบว่าเดินไปหา
เจอใครไม่ใช่ใครเจอ ถ้าใครเจอก็สวัสดีเพราะว่าเขาสวัสดีหนูนะ
เออเจอใครก็สวัสดี
หนูเจอใคร ลาแล้วเหรอ
ค่ะใช่ค่ะก็
อืม
สวัสดีคนที่เจอ
เหรอ อ๋อมีคุณครูให้ของมาด้วยนี่
อ๋อ Teacher Kingsley ค่ะ
ที่ชื่อคิงส์ลีย์อ๋อ
ใช่ค่ะ
ที่พวกหนูชอบรัก ชื่อคิงส์ลีย์ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าตอนแรกอะวันนี้ Teacher Kingsley ให้จุ๊บจุ๊บหนูด้วยค่ะกินหมดไปนานแล้ว
กินหมดไปแล้วแล้วก็ให้กล่องดินสอมา
ไปไปรษณีย์นาน
สรุปรู้สึกยังไงบ้างที่จะต้องไม่ได้ไปละดรุณพัฒน์
เสียใจ ต้องอำลาเพื่อนๆ นี่คิดว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้ไปโรงเรียนดรุณพัฒน์แต่ว่าเด็กจิ๋วก็จะไปเยี่ยมโรงเรียนดรุณพัฒน์บ่อยๆ เวลามีงานอะไรก็จะไปหานะคะ
นะเพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้ดรุณพัฒน์
ใช่ค่ะบ้านเราอยู่ใกล้ดรุณพัฒน์อยู่ซอยเดียวกัน ถ้าจะไปเยี่ยมก็ไม่ลำบากเลยค่ะ
โอเคอ่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย